สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วเนาะนี่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ชุดปรับพื้นขึ้นม .สี่ นะครับ มีทั้งหมด แปด บท ตอนนี้เราอยู่บทที่สี่นะครับ บทที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการแก้สมการติดกรณอ่าการแก้สมการติดกรณเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ครูก๊อบอธิบายว่ากรณมันคืออะไร มันมีวิธีถอดออกมายังไงนะครับ แล้วก็บวกลบคูณหาร จนกระทั่งมาถึงหัวข้อนี้ก็คือจะเริ่มแก้สมการนะ น้องๆจะสังเกตว่ามันจะมีตัว x ที่ไม่ทราบค่า เดี๋ยวเราต้องแก้ออกมา หลักสำคัญมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูก๊อบอธิบายให้ฟังนะ เป็นขั้นเป็นตอน สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่มีชีตนะครับ อยากได้ชีตสั่งซื้อได้นะครับ ทาง ไลน์ นะ ก็แอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์ แอท โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค นะครับ สั่งซื้อชีตนี่จะได้ทั้งชุดนะครับ ก็คือ แปด บทไปเลยทีเดียว ใช้เรียนคู่กับวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ทำพร้อมกับเฉลยคำตอบนะ น้องๆจะได้มั่นใจมากขึ้น โอเคนะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรื่องของการแก้สมการติดกรณกันครับ การแก้สมการติดกรณเนี่ย มันจะมีกระบวนการง่ายๆ ก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้ มันมีจุดสำคัญอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวครูก๊อบจะบอกให้ตรงตรงนี้ก่อนนะ น้องต้องเข้าใจก่อนนะ ขั้นจุดสำคัญจุดที่หนึ่งนะครับ จุดสำคัญจุดที่หนึ่งก็คือ เวลาเรายกกำลังสองอ่ะทุกๆครั้งนะ ไม่ใช่แค่เรื่องกรณ เวลาเรายกกำลังสองเราแก้สมการอะไรใดๆก็แล้วแต่ ให้ตรวจคำตอบนะครับ ต้องอย่าลืม นะ อย่าลืมตรวจคำตอบ ทุกครั้ง นะครับ อันนี้คือจุดสำคัญที่น้องๆหลายคนพลาด นะ บางทีเราหามาได้สองคำตอบเนี่ย แล้วเราไม่ตรวจเลย ปรากฏว่ามันมีบางคำตอบที่ใช้ไม่ได้ก็มีนะ จุดที่สองนะครับ ที่น้องๆต้องระวังนะ ต้องระวังก็คือใน root นะครับ ใน square root เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใน square root เป็นฟังก์ชันนะ มี x มี y อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันอยู่ในรากที่สองนะครับ เราจะต้องระวังว่าไส้ที่อยู่ในรากเนี่ย จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ อันนี้คือจุดที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ คือเวลาเราหาคำตอบได้แล้วน้องๆอย่าเพิ่งด่วนตอบ ให้เอาคำตอบเนี่ยมาเช็คกับข้อหนึ่งข้อสองแบบนี้ นะหนึ่งก็คืออะไร ตรวจคำตอบคืออะไร เอาไปแทนในโจทย์นะครับ ตรวจคำตอบคือแทนในโจทย์ เนี่ย แทนคำตอบในโจทย์ แล้วดูว่าสมการเป็นจริงไหม ถ้าสมการเป็นจริงคำตอบนั้นใช้ได้ นะก็คือซ้ายเท่ากับขวา แต่ถ้าสมการเป็นเท็จคำตอบนั้นใช้ไม่ได้นะต้องเช็คอย่างนี้นะข้อหนึ่งนะข้อสองคือเช็คว่าเอาตัวเลขคำตอบที่ได้มาใส่ลงไปในสมการเนี่ยสมมติเนี่ยข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยเราใส่ลงไปที่ตัว x ใส่แล้วข้างในติดลบหรือเปล่า นะฮะซึ่งถ้าข้างในติดลบเนี่ย มันก็จะผิดตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้วนะก็คือข้างในติดลบไม่ได้ รากคู่นะครับน้องๆจำไว้รากคู่คือรากที่สอง รากที่สี่รากที่หกรากที่แปดไส้ในห้ามติดลบจำไว้เลยนะครับติดลบไม่ได้ ถ้าไส้ในของรากคู่ติดลบถือว่าคำตอบนั้นใช้ไม่ได้ หลักสำคัญมันมีอยู่สองข้อนี้แหละนะฮะน้องๆก็อย่าลืม นะแก้สมการเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจสอบสองส่วนนี้โอเคไหม อ่าทีนี้พร้อมแล้วนะครับ ข้อสามสิบเอ็ดอ่าข้อสามสิบเอ็ดเรามาแก้สมการกันนะครับ แก้ยังไงจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะฮะก็คือ square root สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งแล้วก็เท่ากับสาม โอเคนะครับเราจะทำให้กลนหลุดไป ก็โดยการยกกำลังสอง นะ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะครับสังเกตวิธีการเขียนของครูก๊อบไหมเวลาบอกว่ายกกำลังสองเนี่ยมันเป็นชื่อเรียก มันไม่ได้เป็นการนับหนึ่ง สองเข้าใจไหมเวลาอะไรที่เป็นชื่อเรียกเนี่ยน้องๆใช้ ใช้การพูดนะครับใช้ภาษาพูดแต่เวลาอะไรที่เป็นการนับเนี่ยสองข้างนี่หมายถึงหนึ่ง สองใช่ไหมเราจะใช้ตัวเลขเนาะอันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับแทรกไว้นิดนึง วิธีการก็คือคร่อมวงเล็บลงไปนะครับแล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งยกกำลังสองข้างซ้าย ก็ยกกำลังสองข้างขวาด้วย นะครับซึ่งโดยธรรมชาติของกลนที่สองนี่เนาะถ้าเรายกกำลังสองแล้วมันก็จะหลุดจากกลน ถูกไหมฮะ ส่วนทางขวานี่สามกำลังสองได้เลยเอ่ย สามกำลังสองได้เก้าใช่ไหมได้เก้าครูก๊อบก็ คิดเลขเนาะตรงนี้เป็นเก้า จากนั้นน้องๆก็ย้ายหนึ่งไปลบกับเก้า นะครับก็จะเหลือแปดใช่ไหม สอง เอ็กซ์ เท่ากับแปด เราก็ย้ายสองไปหารแปดเนาะอันนี้ x เดียวก็จะเท่ากับสี่นะครับเท่ากับสี่ ง่ายไหม อันนี้เป็นกรณีที่มันมีรูทอยู่ข้างเดียวอ่ะอีกข้างหนึ่งเป็นเลขอีกข้างหนึ่งเป็นรูทมันจะง่ายๆแบบนี้นะ นะฮะก็คือยกกำลังสองปุ๊บก็หลุดเลย แต่ว่า ครูก็บอกว่าไง ให้เอาคำตอบที่ได้ไปตรวจสอบก่อน นะฮะตรวจคำตอบ ดูนะ เวลาตรวจคำตอบเนี่ยให้เราเอาคำตอบที่ได้นะ ไปแทนในโจทย์ นะครับไปแทนในโจทย์ก็คือแทนตรง สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง น้องๆดูดีๆนะครูก๊อบจะไม่ย้ายข้าง แต่จะแทนลงไปเลย ตรงไหนให้เป็น เราได้ x เท่ากับสี่ใช่ไหมตรงไหนเป็น x ก็ให้เป็นสี่ นะครับแล้วก็บวกหนึ่งอันนี้คือข้างซ้าย ส่วนข้างขวาคือเลขสามช้าๆนะ เวลาตรวจคำตอบครูก๊อบจะพยายามไม่ย้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ครูก๊อบแค่แทนลงไป แล้วดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม นะดูนะ สองคูณสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ข้างซ้ายได้รูทเก้าข้างขวาได้สามอยู่ก็คือโจทย์ตั้งมา รูทเก้าได้สามเห็นไหมฮะถอดออกมาได้สามปรากฏว่าสามเท่ากับสามเป็นจริง ถ้าเป็นจริงแสดงว่าคำตอบเราคือ x เท่ากับสี่นี้ใช้ได้จริงครับก็จบข้ออย่างสมบูรณ์ เข้าใจไหมครับนี่คือคิดเสร็จแล้วก็เอามาตรวจคำตอบ นะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำข้อสอบหรือว่าเวลาเราคิดเลขในห้องสอบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนก็ได้ แต่เราก็ต้องตรวจคำตอบอยู่ดีก็คือได้ x เท่ากับสี่มาเอาไปใส่ในโจทย์แล้วดูว่าเป็นจริงไหม น้องๆจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้เนี่ย พอเราเอาสี่ใส่ลงไปในรูทปั๊บ ในรูทไม่ติดลบ เห็นไหมออกมาเป็นเลขเก้าในรูทไม่ติดลบอันนี้ก็ smooth นะฮะคือคือไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ แก้ออกมานะถอดรูทเก้าได้สามก็สมการเป็นจริงเห็นไหม นั่นคือจุดที่ต้องระวังนะคืออย่าลืมตรวจคำตอบแล้วก็อย่าระวังว่าในรูทก็ต้องเป็นบวกหรือเป็นศูนย์เท่านั้นห้ามเป็นลบ นะฮะ เข้าใจนะ หลักการมันมีอยู่ประมาณนี้แต่นี่เดี๋ยวมันจะเจอโจทย์ที่มันจะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเช่นมันจะมีรูทสองข้างมันจะมีรูทสามตัวสี่ตัวค่อยๆว่ากัน ใจเย็นๆเนาะ พอได้เนอะ <laughs> ตรงนี้พอได้เนอะ เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสามสิบสองกันนะครับผ่านนะผ่านนะ มาข้อที่สามสิบสองนะฮะอันนี้สามสิบสามเลื่อนไปก่อนเก็บไปก่อน นะสามสิบสองเป็นยังไง สามสิบสองเนี่ยมันมีรูททั้งสองข้างเลยนะครับเราก็ทำยังไงครับ เราก็ทำการยกกำลังสอง นะฮะยกกำลังสองทั้งสองข้าง โอเคไหม ก็ใส่กำลังสองลงไปอย่างนี้นะ สอง x ลบสามกำลังสองอีกข้างหนึ่งก็คือ square root x บวกสี่กำลังสอง พอยกกำลังสองปั๊บข้างซ้ายมันก็จะหลุดออกมา ข้างขวามันก็จะหลุดออกมามันก็จะง่ายจังใช่ไหม แล้วเราก็ย้ายเลขสามไปบวกกับสี่เนาะ ก็จะได้เจ็ด เราก็ย้าย x มาลบกับ สอง x มันก็จะเหลือ x อ้าวได้คำตอบแล้วนะครับได้คำตอบแล้วก็คือ x เท่ากับเจ็ด โอเคไหมครับ ต่อมาเราก็มาตรวจคำตอบนะครับ หรือเรามาเช็คกันแบบง่ายๆนะ ง่ายๆเนาะก็คือทางซ้ายเนาะตรงไหนมี x ให้น้องๆแทนด้วยคำตอบคือเจ็ดนะครับ ส่วนทางขวาตรงไหนมี x ก็ให้แทนด้วยคำตอบคือเจ็ดแล้วก็ลองคิดเลขดูว่าซ้ายกับขวาเท่ากันไหม เห็นไหมว่าครูก๊อบไม่ย้ายข้ามฟาก ทางขวานี่เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะอ่ามีเครื่องหมายบวกอยู่ถอดรูทไม่ได้ ทางซ้ายครับเจ็ดคูณสองได้สิบสี่นะฮะสิบสี่ก็ลบกับสามก็จะเป็นสิบเอ็ดอย่างนี้รูทสิบเอ็ดเท่ากับรูทสิบเอ็ดก็แปลว่าเป็นจริง คือมันไม่ต้องลงตัวก็ได้นะครับน้องๆบางทีมันเป็นรูทเท่ากับรูทก็โอเคเหมือนกันสวยงาม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ที่บอกว่า x เท่ากับเจ็ดเนี่ยใช้ได้ครับ ถูกต้องเห็นไหมง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นรูทสองข้าง พอยกกำลังสองปุ๊บมันก็จะหลุดออกมานะชิวๆสบายๆ เข้าใจเนาะนะปัญหาของเรื่องนี้คืออะไร ปัญหาเรื่องนี้ส่วนใหญ่ที่ครูครับเจอนะครับ คือน้องๆจะหนึ่งคือยกกำลังสองแก้สมการเสร็จแล้วไม่ตรวจคำตอบ มันจะเจอคำตอบผิดซ่อนอยู่นะครับ อันนั้นคือปัญหาอันดับหนึ่งเลย คือขี้เกียจตรวจคำตอบเพราะอะไร เพราะตรวจกี่ทีมันก็ถูกใช่ไหมเออ แต่พอไปอยู่ในห้องสอบอ่ะ มันมีจุดผิดซ่อนอยู่ อันให้รอบคอบหน่อยนะครับ นั่นคือปัญหาอันดับหนึ่ง ปัญหาอันดับสองคือ ไม่รู้จะทำยังไงกับ square root นี้ <laughs> นะเจอแล้วไม่กล้าทำนู่นทำนี่ เพราะว่าเคยทำแล้วมีประสบการณ์ที่เลวร้ายก็เป็นไปได้ใช่ป่ะถ้าคิดแล้วผิดอะไรเงี้ยนะก็ฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆมั่นใจมากขึ้นเอง โอเค ต่อมาข้อสามสิบสามข้อสามสิบสามมันจะเริ่มยากขึ้นแล้ว น้องๆสังเกตนะ ตอนอยู่ข้อสามสิบสองเนี่ยมันรูทสองข้างแล้วมันยกแล้วหลุดเลยใช่ป่ะ ตอนอยู่ข้อสามสิบเอ็ดเนี่ยข้างขวาไม่มี x ง่ายเลยเห็นป่ะนะ แต่พอมาข้อสามสิบสามข้างขวามี x ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องหาใช่ป่ะอ่างั้นค่อยๆทำนะใจเย็นๆนะครับมาดูนะครับวิธีทำวิธีทำครูก๊อบก็ทำเหมือนเดิมก็คืออะไร เราก็จะทำการยกกำลังสองนะฮะยกกำลังสองทั้งสองข้างนะยกนะ ทางซ้ายก็คือ square root x กำลังสองบวก x บวกห้าทั้งหมดนี้ยกกำลังสองทางขวา x มันก็จะกลายเป็นยกกำลังสองอันนะครับ แล้วทางซ้ายนี่พอยกกำลังสองแล้ว มันก็จะหลุดจาก square root ถูกไหม อ่า นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นกำลังสองแล้ว ทันไหมทางซ้ายมันก็เอา root ออกไป ส่วนทางขวามันก็จะมี x กำลังสอง แล้วเราจะเห็นว่าเราสามารถย้าย x กำลังสองเนี่ยไปลบกับ x กำลังสอง แล้วหมดไป หมดไปก็เลยเหลือแค่ x บวกห้าเนี่ยเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม ลบกันแล้วก็หมดไป ตัวกำลังสองก็เลยไม่เป็นปัญหา จากนั้นเราก็ย้ายห้าไปอีกฝั่งหนึ่ง น้องๆก็จะได้คำตอบว่า x เท่ากับลบห้า ทันไหมฮะ เราก็จบตรงนี้ใช่ไหม นี่คือคำตอบที่เราหาได้ แต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ยังสรุปไม่ได้นะ อย่าเพิ่งมั่นใจนะ เราต้องทำไมด้วย เราต้องตรวจคำตอบนะครับ อ่างั้นครูก๊อบก็เริ่มจากการเช็คฝั่งนี้ นะ ตรวจคำตอบเช็ค ก็คือแทน x ลงไป เราให้ x เป็นลบห้าใช่ไหม ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นลบห้าในรูท กำลังสอง แล้วก็บวกกับลบห้า แล้วก็บวกห้าใช่ไหมครับ ในรูทนะ ส่วนทางขวาเราก็แทน x เป็นลบห้า เห็นไหม ใช่ไหมฮะ เพราะว่า x ที่เราหาได้คือลบห้า แทนทั้งสองข้าง แต่ไม่ต้องย้ายข้าง ใน square root นะครับ มันก็จะมีลบห้าบวกห้า เหลือศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ square root ของลบห้าเนี่ยยกกำลังสอง จำได้ไหม เวลาถอด square root รากคู่ครูก๊อบบอกว่าไง root ของ a กำลังสองก็ต้องได้ค่าสมบูรณ์ของ a ทันไหมฮะ แล้วค่าสมบูรณ์ของลบห้า มันจะได้ห้าคือเป็นบวกใช่ป่ะ ค่าสมบูรณ์ต้องเป็นบวก สุดท้ายเราเลยได้ว่าห้าเท่ากับลบห้า เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง พอเราได้ห้าเท่ากับลบห้าก็แสดงว่า มันไม่เป็นจริง สมการไม่เป็นจริง เข้าใจไหม คำตอบที่เราอุตส่าห์หามาได้หนึ่งตัวคือ x เท่ากับลบห้า แต่พอเอาไปตรวจคำตอบปุ๊บใส่ลงไปในโจทย์ ได้ห้าเท่ากับลบห้า ซึ่งไม่เป็นจริง เห็นไหมครับ มันมีข้อที่มันใช้ไม่ได้อยู่ด้วย ดังนั้นเวลาเราจะสรุปคำตอบเนี่ย เนื่องจากมีอยู่ตัวเดียวแล้วใช้ไม่ได้ ให้น้องๆสรุปว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ นะฮะ ไม่มีคำตอบที่ทำให้สมการเป็นจริง ครูก๊อบเขียนสั้นๆว่าไม่มีคำตอบ โอเคไหม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบทเรียนที่น้องๆต้องระวังว่าอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะ ไม่งั้นจะพลาด ถ้าข้อนี้ใครบอกว่ามีหนึ่งคำตอบนี้เสร็จนะครับ โดนข้อสอบหลอกเรียบร้อยนะ บางทีเขาถามว่า ข้อต่อไปนี้มีกี่คำตอบ บางทีเขาถามง่ายๆอย่างเงี้ยแต่แบบเอ้ยมันต้องระวังนิดนึงนะว่าไอ้คำว่ามีอ่ะหมายถึงว่าคำตอบที่ใช้ได้เท่านั้น อะไรใช้ไม่ได้ถือว่าไม่มี โอเคนะ อ่ะนี่คือข้อ สามสิบสาม นะครับ หวังว่าน้องๆคงพอจะเข้าใจแหละนะ แล้วก็ขอให้มั่นใจนะทำบ่อยๆเดี๋ยวจะมั่นใจมากขึ้น ไหวเนาะไปต่อไหมข้อ สามสิบสี่นะข้อ สามสิบสี่ นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีสองลบ x อยู่ทางขวามือ นะฮะ พร้อมนะ พร้อมนะ ลุยนะครับ วิธีทำ วิธีทำ เราก็ทำยังไงเลยครูก๊อบก็ทำเหมือนเดิมแหละ ก็คือยก กำลังสองทั้ง สองข้าง นะฮะ ทางซ้ายมันก็คือ square root x กำลังสองบวกสองเนี่ย จับใส่กำลังสองไป ทางขวามันก็คือสองลบ x แล้วยกกำลังสอง กระจายนะ ทางขวาเดี๋ยวกระจาย แต่ทางซ้ายนี่ง่ายนี่ ยกกำลังสองก็แค่รูทหายไปใช่ป่ะ นะฮะ ไม่ต้องเอาสองเข้ามาข้างในนะ ไม่ต้องแบบ x กำลังสองบวกสี่นะ เดี๋ยวผิด ได้แค่นี้คือเอารูทออกไป ส่วนทางขวา น้องๆเข้าใจใช่ไหมว่าเอาสองเข้าไม่ได้ มีเครื่องหมายลบตรงกลาง มีเครื่องหมายบวกตรงกลาง เอาสองเข้าไม่ได้ ต้องกระจายด้วยสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสอง ลบ สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง คิดเลขนิดนึงได้ตรงข้างหน้าเป็นสี่ ตรงกลางเป็นลบ สี่ x แล้วก็บวก x กำลังสองนะฮะ โอเคไหมอันนี้ถ้าใครเก่งๆแล้วคิดเร็วๆแป๊บเดียวก็เสร็จละ นะครูก๊อบคิดให้ละเอียดหน่อยละกัน เราจะย้าย x กำลังสองไปลบกับ x กำลังสองแล้วกลายเป็นศูนย์ นะครับ แล้วเราจะย้ายลบ สี่ x มาไว้ทางซ้ายก็จะกลายเป็นบวก สี่ x ทางขวาเนี่ยมันจะมีเลขลบสี่อ่ามีเลขสี่ก็เอาไว้ที่เดิม เราย้ายเลขสองไปทางขวาก็จะกลายเป็นลบสองใช่ปะ ทันนะ ดังนั้นเราจะได้ สี่ x เท่ากับอะไร สี่ x เท่ากับสอง อ่า x ตัวเดียวก็จะเท่ากับเศษ สองส่วนสี่นะเศษสองส่วนสี่ซึ่งตัดทอนได้ใช่ไหม ตัดทอนได้อะไร ได้ x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับก็สิ้นสุดตรงนี้แล้วก็กลับไปตรวจคำตอบ นะฮะ อ่ะมาตรวจคำตอบนะครับเอา x เท่ากับหนึ่งส่วนสองไปใส่ในโจทย์ นะครับตรวจคำตอบ ก็ให้ x เป็นหนึ่งส่วนสองแล้วก็ยกกำลังสองแล้วก็บวกสองส่วนทางขวา ก็จะเป็นสองลบกับเศษหนึ่งส่วนสองใช่ป่ะ บอกแล้วว่าเลขไม่ต้องลงตัวก็ได้ แต่ขอให้เท่ากัน ฉะนั้นมันก็จะเป็น square root หนึ่งส่วนสี่บวกสอง ทางขวาก็คืออะไร ทำคอรนอเอาสองคูณขึ้นเป็นสี่ลบหนึ่งส่วนสอง อ่า ฝั่งซ้ายเนาะเอาสี่ไปคูณสองก็จะเป็นแปด บวกเลขกันเองนะ เศษส่วนนะ ข้างบนนะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นะฮะ ไม่เอาไม่ปลอดภัย กลายเป็นหนึ่งบวกแปดส่วนสี่ข้างขวาครับได้สามส่วนสองข้างขวาเสร็จแล้ว ข้างซ้ายคิดเลขข้างในนิดนึงเนาะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แล้วก็ส่วนสี่ น้องๆจะถอดรูทได้ไหม รูทเก้าได้อะไร รูทเก้าได้สามรูทสี่ได้สองอ่า แสดงว่าซ้ายกับขวานี่เท่ากัน เท่ากันแล้วตอบอะไร เท่ากันแล้วอย่าตอบสามส่วนสองนะ เท่ากันแล้วตอบว่าเพราะฉะนั้น x ที่ใช้ได้คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคำตอบที่ได้คือเศษหนึ่งส่วนสองนะ มีใครตอบสามส่วนสองไหม อันนั้นมันแค่ตรวจคำตอบ นะ อ่ะ นี่ข้อสามสิบสี่นะครับ คิดแบบนี้ พอเข้าใจไหม นะครับ ก็เอาจริงๆนะยังง่ายอยู่นะ แต่มันเป็นพื้นฐานอะไรที่มันต้องแน่นนะฮะ มันเป็นเบสิกที่น้องๆต้องแน่นต้องแม่น นะครับ โอเคนะ ไหวเนอะ อีกสักข้อนะ อีกสักข้อหนึ่งนะฮะ ตอนท้ายของวิดีโอละ อดทนนิดนึงนะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอแน่ๆนะครับ ในม สี่ ม ห้า น้องๆจะเจอแน่ๆ น้องๆอาจจะนึกถึงวิดีโอนี้ก็ได้ ถ้าใครที่เคยดูแล้วไปเรียนม สี่ ม ห้า เจอนะฮะ กลับมาดูได้ ข้อ สามสิบห้า ครับ เขาให้ x ลบหนึ่งเท่ากับสามคูณ square root x ลบสาม นะ ครูก๊อบก็จัดการ ทำยังไงนะครับ นะข้อนี้ก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะฮะ ยกกำลังสอง ทั้งสองข้าง ทางซ้ายมันก็จะเป็น x ลบหนึ่งกำลังสอง ทางขวาครับมันก็จะเป็นสาม square root x ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นทางซ้ายนี่เราจะต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมเป็นอะไร หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลัง แต่หลังมันเป็นหนึ่งก็เลยได้ สอง เอ็กซ์ เหมือนเดิม บวกหลังกำลังสอง ฝั่งขวาสามคูณรูทก็ให้เอาเลขชี้กำลังได้เลย เพราะมันเป็นการคูณ เอาเลขชี้กำลังเข้ามาได้เลย สามกำลังสองได้เก้า รูทยกกำลังสองก็หลุดจากรูทใช่ไหมครับ ได้อย่างนี้นะ ไม่ยากเนาะก็คิดเลขเอาเก้าคูณเข้าเป็นเท่าไหร่ เก้า x ลบยี่สิบเจ็ดทันไหม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอาละ ทีนี้มาถึงตรงนี้หลายคนไปต่อไม่ถูกละ <laughs> ค่อยๆดูนะใจเย็นๆเราควรจะทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์เสมอนะเวลาแก้สมการดังนั้นครูก๊อบจะย้าย เก้า x มามันก็จะเป็น x กำลังสอง ลบ สอง x อยู่เดิมแล้วก็ลบ เก้า x มาเพิ่ม บวกหนึ่งอยู่เดิมแล้วก็ย้าย ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเดิมทีมันเป็นลบ ดังนั้นย้ายมามันก็จะต้องเป็นบวก ยี่สิบเจ็ด แล้วมันก็จะหมดใช่ไหมข้างขวา ข้างขวาก็จะเหลือศูนย์ นะฮะ รวมตัวเลขได้ก็รวมครับมันก็จะเป็นอะไร x กำลังสองลบ สิบเอ็ด x บวก ยี่สิบแปด ใช่ไหมแล้วเท่ากับศูนย์ โอเคเนาะ สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาเข้าฟอร์มของสมการกำลังสองนั่นก็คือ แยกสองวงเล็บ นะน้องๆต้องทำอย่างนี้นะ ใครที่ติดติดขัดขัดเรื่องนี้ดูข้อนี้ให้ดีๆเลย คูณกันได้ยี่สิบแปด บวกกันได้สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดครับให้ลบทั้งคู่มันจะได้รวมกันเป็นลบสิบเอ็ด ทันนะ สุดท้ายแล้วเราได้อะไร สองจำนวนคูณกันได้ศูนย์แปลว่า x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ หรือ x ลบสี่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็จะได้ x เป็นเจ็ด กับ x เป็นสี่อ้าวข้อนี้ได้สองคำตอบอีกนะก็ต้องตรวจมันทั้งสองอันเลย ต้องตรวจให้ละเอียดเลยว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับมาดูกันนะ เจ็ดกับสี่นะครับน้องๆเริ่มต้น เช็คนะตรวจคำตอบ เอาใครก่อนกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่หนึ่งถ้า x เท่ากับเจ็ด ก็ไปแทนทางซ้ายแทนในโจทย์นะตัวดำๆนี่เนาะแทนตรงนี้ ก็ให้ x เป็นเจ็ด ลบหนึ่งส่วนทางขวาในรูทมันก็จะเป็น เจ็ดลบสามอ่ะเนี่ยเช็คทีละตัว เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก นะครับ ในรูทนะเจ็ดลบสามเหลือสี่ สี่ถอดรูทได้สอง สามคูณสองได้หกเพราะฉะนั้น x เท่ากับเจ็ดใช้ได้ เห็นไหมตรวจทีละอันเลย ถ้ามีสองคำตอบก็ต้องตรวจสองครั้งก็อย่างที่บอกเวลาทำข้อสอบน้องๆไม่ต้องเขียนขั้นตอนก็ได้คิดเลขให้เร็วๆเลย นะฮะอย่างสมมุติเราเล็งๆด้วยสายตาใช่ป่ะเราบอกว่าใส่เจ็ดลงไปข้างซ้ายได้หกข้างขวาได้รูทสี่ถอดรูทแล้วคูณกับสามได้หกเท่ากันเงี้ยคือคิดในใจได้เลย ขั้นตอนเอ่อกรณีที่สองก็คือถ้า x เป็นสี่ใช่ป่ะอ่ะเราก็ไปใส่ทางซ้ายเป็นอะไร สี่ลบหนึ่งทางขวาก็คือ สี่ลบสามนะครับแล้วก็คิดเลขเนาะ สี่ลบหนึ่งได้สามแหละทางขวาครับสี่ลบสามได้หนึ่ง รูทหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสามเท่ากับสามก็ถูกอีก แปลว่าข้อนี้นะครับน้องๆคำตอบใช้ได้ทั้งคู่ เวลามีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวนะอันนี้เราอยู่ม.ปลายละโตละขอแนะนำให้เขียนเป็นปีกกาแบบนี้ นะเขียนเป็นปีกกานะก็คือคำตอบหนึ่งคือสี่คำตอบหนึ่งคือเจ็ดแล้วก็ปีกกาปิด เขาเรียกคำตอบที่มากกว่าหนึ่งตัวอย่างเงี้ยเรียกว่าเซตคำตอบนะไอ้เจ้าปีกกาเนี่ยมันแทนความเป็นเซตเดี๋ยวน้องๆจะได้เรียนเรื่องเซตเป็นเรื่องแรกเลยเรื่องแรกเลยตอนม สี่ นะครับเราจะเขียนอย่างนี้ก็คือถ้ามีคำตอบมากกว่าหนึ่งตัวเราจะใส่ปีกกาแล้วเราก็จะเรียกข้างในทุกตัวว่าเป็นเซตคำตอบนะเออ โอเคคำตอบไหนที่ใช้ไม่ได้ก็อย่าไปเอามาเข้าเซต <laughs> นะครับไม่ใช่หยิบมาหมดเลยนะ นะได้แล้วนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการแก้สมการที่ติดกรณสรุปสรุปเราทำยังไงนะ เราทำยังไงพอเราแก้มาได้แล้วเราจะต้องไม่ลืมตรวจคำตอบ นะฮะ สองก็คือให้ระวังนะครับสิ่งที่อยู่ในไส้เนี่ยไส้ของรูทจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากให้น้องๆเก็บไปได้นะครับเวลาทำโจทย์ ไม่ใช่แค่โจทย์เรื่องนี้โจทย์ตรีโกณโจทย์ exponential โจทย์ calculus โจทย์อะไรก็แล้วแต่ นะฮะถ้ามีการแก้สมการโดยยกกำลังสองน้องๆอย่าลืมตรวจคำตอบนี่ครูก๊อบพูดย้ำครั้งที่เท่าไหร่ละ ไม่รู้อ่ะมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นตรวจคำตอบนะโดยเฉพาะที่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยอ่ะ เวลาเราเข้าไปสอบนะครับเสียเวลาตรวจคำตอบนิดนึงจะได้ไม่เสียใจโอเคไหมฮะคะแนนมันไปแล้วมันไม่กลับมานะอยากจะฝากเอาไว้อย่างนี้ครับว่า ให้น้องๆคิดตามที่ครูก๊อบบอกนิดนึงลองพิจารณาดู สมมุติว่าเทอมนี้ น้องๆสอบได้เจ็ดสิบแปดคะแนน ได้เกรดอะไร <laughs> ลองคิดตามนะ สอบได้ทั้งเทอมอะรวมคะแนนตัดเกรดแล้วน้องๆได้เจ็ดสิบแปดคะแนนน้องๆจะบอกว่า ได้ สามจุดห้า คำถามคืออีกกี่คะแนนถึงจะได้เกรดสี่รู้ไหม อีกกี่คะแนนครับ หลายคนบอกสองคะแนน <laughs> หลายคนบอกเท่านั้นเท่านี้ครูก็บอกเลยนะ ถ้าน้องๆได้เจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับ ขาดอีกกี่คะแนนถึงจะได้เกรดสี่ คำตอบคือขาดอีกแปดสิบคะแนนครับเพราะน้องๆต้องเริ่มใหม่ในเทอมหน้าที่ผ่านแล้วแล้วกันแสดงว่าไอ้ช่วงสุดท้ายที่น้องๆต้องฮึบอะ ฮึบให้มันได้อีกสองคะแนนนั้นนะมันมาจากในห้องสอบ เจ็บไหม ถ้ามันได้ เจ็ดสิบแปด ขาดอีก แปดสิบ คะแนนครับ ไปเริ่มเอาเทอมหน้า เพราะฉะนั้นเทอมนี้ เทอมปัจจุบันที่น้องๆกำลังอยู่ อย่าให้พลาดไปมากกว่านี้ ฮึบให้ถึงที่สุด ตราบใดที่ยังไม่ตัดเกรดนะ น้องๆต้องสู้ให้สุดกำลัง โอเคไหมฮะ ทุกวิชา ใครที่อยากได้เอกสารประกอบการเรียนคลิปนี้นะครับ สั่งซื้อทาง ไลน์ ครับ ไลน์ at โอ อาร์ พี แปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เค สู้ๆนะครับทุกคน อยากให้น้องๆทำเกรดได้ดีๆตั้งแต่ม สี่ เลยนะ เพราะม ห้า ม หก มันจะถาโถมเข้ามา หนักเข้ามาเรื่อยๆ สู้ครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า มีอีกตอนหนึ่งนะครับในบทนี้ คลิปนี้จบแล้วขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ